สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาสายหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดขอนอนพักผ่อนแบบเต็มที่นิดนึงนะครับ มาปรีวิวกันนะครับ เกมคืนนี้เตะสะดึกเลยครับ เจอกับ เอฟเวอร์ตัน เป็นบิ๊กแมตช์เลยทีเดียว แล้วก็มีสรุปข่าวซื้อขายนักเตะของเชลซีล่าสุดมาฝากกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนละกันนะครับ ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออก สั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ หรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็มีเช่นกัน นอกจากนี้ครับยังมียาธาตุจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย สั่งซื้อได้ที่ช่องทางเดียวกันเลยนะครับ รวมถึงผลงานของผมกับ Official Chelsea ล่าสุดตอนที่ ห้า ออกมาแล้วครับ อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ไปวิเคราะห์ความโหดกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมชิรูถึงเล่นได้ดีขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ รวมไปถึงใครที่ติดตามผมกับน้องเอิญนะครับในช่องโบ๊ทเอิญ Channel ตอนนี้น้องเอิญยุติการทำหน้าที่เป็นแอดมินเพจดูบอลกับเอิญแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเพจใหม่อย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ช่วงนี้ก็ไปติดตามช่องทางส่วนตัวของน้องก่อนได้นะครับ มาเริ่มกันที่ภาพการฝึกซ้อมนะครับของเชลซีก่อนจะไปเยือนเอฟเวอร์ตันคืนนี้ครับตีสามเตะสะดึกเลยนะครับนี่เป็นภาพของเตียโกซิวากับโอลิวิเยชิรูครับนี่ครับเจ้าหนูบิลลี่กิลมอร์ครับแล้วก็ทีโนอันโจรินก็มาซ้อมด้วยนะครับคริสเตียนพูลิซิตนะฮะนี่ซูมารูดิเกอร์กองเต้ดูยิ้มแย้มกันน่าดูนะครับนี่ครับเตียโกซิวาน่าจะมีการเล่นเกมกันด้วยนะครับน่าจะเป็นการแบบเดาะบอลเอาบอลลงถังลักษณะประมาณนี้ฮะ ไคฮาแวสครับนี่ครับ ตีโมแวร์เนอร์มาเตโอโควาซิตรีสเจมส์แล้วดูผมเอเมอร์สันนี่เท่จริงวะ <laughs> ผมบลอนด์มาเลยนะครับชิรูสงสัยยิงได้ตอนซ้อมครับดูมีท่าดีใจซะด้วยครับนี่มีการ act กันด้วยนะโอ้โหเมนดี้ครับ แทมมี่เอบราแฮมนะครับนี่ครับภาพการฝึกซ้อมของทีมเราไปดูบทสัมภาษณ์กันหน่อยดีกว่านะครับก่อนเกมคืนนี้บทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดที่พูดถึงการเจอเอฟเวอร์ตันแลมพาร์ดบอกว่ามันเป็นแมตช์ที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับผมคิดว่าเราเนี่ยพัฒนาขึ้นถ้าเทียบจากปีก่อนที่เจอกันเช่นลูกตั้งเตะที่เราก็ปรับปรุงขึ้นเยอะมากแล้วก็แสดงให้เห็นจากผลงานไปแล้วมันเป็นเรื่องของประสบการณ์นักเตะเราทราบดีว่าเกมนี้จะต้องเจอกับอะไรบ้างเอฟเวอร์ตันเป็นทีมที่เน้นกายภาพเป็นหลักแต่ในเรื่องเทคนิคพวกเขาก็ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเชลซีของเราก็ต้องแสดง character ของเราออกมาเช่นกันนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดก่อนจะเจอกับอันเชลอตติในคืนนี้ซึ่งคาร์โลอันเชลอตติเนี่ยก็เป็นนายเก่าของเชลซีด้วยปีก่อนก็มีการเจอกันไปแล้วแลมพาร์ดชนะมาได้เหมือนกันนะครับ ไปดูปรีวิวกันดีกว่านะครับความพร้อมโดยรวมแล้วก็เกร็ดที่น่าสนใจนะครับเตะคืนนี้ตีสามซึ่ง ตีสามเนี่ยเตะตอนนั้นคือเข้าวันที่ สิบสาม ธันวาคมแล้วถูกไหมครับ คือเตะคือวันที่ สิบสอง เข้าวันที่ สิบสาม ซึ่ง สิบสาม ธันวาคมที่วันเกิดปีเตอร์โบ๊ทเลยครับกำลังจะอายุ ยี่สิบเก้า ปี เพราะฉะนั้นคืนนี้ดูบอลต้อนรับวันเกิดขอให้ชนะนะฮะ ความพร้อมของเอเวอร์ตันนะครับจะพลาดใช้งานฮาเมสโรดิเกสนะครับจอมทัพตัวหลักของพวกเขาเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่น่อง แล้วก็ไม่ได้ซ้อมกับทีมตลอดทั้งสัปดาห์ นอกจากนี้เอเวอร์ตันยังพลาดใช้ฟาเบนเดลฟด้วยเช่นกัน แต่มีลุ้นข่าวดีคืออาจจะได้เชมุสโคแมนหายเจ็บแฮมสตริงกลับมาร่วมทีมได้นะครับ แต่จะไม่มีฮาเมสแน่ เชลซีก็เหมือนกันครับ จะไม่มีคอลัมฮัสสันโอดอยกับฮาคิมซีเยกนะครับที่บาดเจ็บแฮมสตริง ส่วนคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยมีอาการตึงๆที่แฮมสตริงเหมือนกันแต่ไม่ถึงกับเจ็บสามารถลงเล่นได้ เท่ากับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยขาดตัวสร้างสรรค์เกมเบอร์หนึ่งไปเลยนะครับก็คือฮาเมสโรดริเกสแต่ในทางกลับกันเชลซีก็ขาดตัวปั้นเกมเบอร์หนึ่งของเราตอนนี้อย่างฮาคิมซีเยกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการเสียซีเยกกับฮาเมสคือการเสียระดับเดียวกันนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะ ทีนี้ครับเกร็ดที่น่าสนใจก่อนจะเจอกับเอเวอร์ตันคืนนี้นะครับ เกร็ดน่าสนใจก็คือเอเวอร์ตันเนี่ยชนะเชลซีในบ้านของพวกเขามา สอง นัดติดแล้วนะครับผลสุดท้ายที่พวกเขาชนะเชลซีในกูดิสันพาร์คสามนัดติดเนี่ยต้องย้อนกลับไปช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง เลยนะ แต่ในทางกลับกันครับเชลซีก็ทำผลงานได้ดีนะถ้าเกิดมองแบบโดยรวมอ่ะคือถ้าเกิดเอาบ้านเอเวอร์ตันอย่างเดียวก็ดูจะแปลกๆ แต่ถ้าเกิดเอาโดยรวมเนี่ยเชลซีเก็บคลีนชีทหกจากแปดนัดหลังสุดที่เจอกับเอเวอร์ตันและฤดูกาลก่อนแลมพาร์ดก็เอาชนะอันเชลติได้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเกร็ดครับคือบรรดาอดีตกุนซือเชลซีเวลามาเจอทีมเก่านะครับเอาชนะเชลซีได้แค่ ห้า จาก สามสิบสี่ นัดหลังสุดที่เหลือเสมอ แปด แพ้ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นพวกกุนซือเก่าของเชลซีเวลาเจอกับทีมปัจจุบันเนี่ยมักจะผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เป็นเกร็ดที่น่าสนใจนะครับ ไปดูรายชื่อที่คาดหน่อย จาก WhoScored เนี่ยเขายังไม่ได้แก้ตรงฮาเมสโรดริเกสที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ซึ่ง อาการบาดเจ็บเนี่ยเป็นการ confirm จาก บี บี ซี แล้วก็ Sky Sport นะครับ คิดว่าน่าจะพลาดจริงๆนั่นแหละ ซึ่ง WhoScored คาดมาว่าจะมีจอร์แดนพิกฟอร์ดนะฮะ มีไมเคิลคีน เจอรี่มีน่า เบนกอดฟรีนะครับ มีเดวิสนะครับ มีอันลัน อับดุลไลดูกูเร่ อเล็กซ์ อีโวบี้ แล้วก็ สาม ตัวรุกมีริชาร์ลิซอน โดมินิกคาเวิร์ตเลวิน แล้วก็เขาใส่ชื่อเป็นฮาเมสมาก่อน แต่เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับว่า ทางคาร์โลอันเชลติเนี่ยจะเลือกใคร อาจจะเอาเป็นกิลฟี่ซิเกอร์สันก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ เดี๋ยวรอดูกัน ส่วนฝั่งของเชลซีเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ WhoScored ชื่อว่าเมนดี้เป็นประตู back four ก็ต้องเซตนี้แหละครับ ริสเจมส์ ซูมา ซิลวา ชิเวล กองกลางมีกองเต้ เมสันเมาท์ มาเตโอ โควาซิช สามตัวรุกมีคริสเตียนพูลิซิช ชิรู แล้วก็ติมโมแวร์เนอร์ พักมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่า สาม ตัวรุกเซตนี้แน่ กองหลังเซตนี้แน่ ประตูเซตนี้แน่ ก็องเต้กับเมาท์ลงแน่ ผมว่าเหลือแค่แลมพาร์ดเลือกว่าจะเอามาเตโอโควาซิชหรือไคฮาแวร์ตซ์ลงเล่นก่อนนะครับ ซึ่งทาง WhoScored เชื่อว่าเป็นมาเตโอโควาซิช ส่วนเว็บไซต์ตรีบูน่าครับเชื่อว่าเป็นไคฮาแวร์ตซ์ที่เหลือจัดเหมือนกันเป๊ะครับแวร์เนอร์ชิรูพูลิซิชนะครับวัดกันแล้วครับว่าแลมพาร์ดจะเลือกใครระหว่าง สอง คนนี้นะครับแต่ว่าที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งสำหรับในมุมมองของผม ผมรู้สึกว่าคือตำแหน่งของปีกเหมือนกัน โอเคว่า line up เนี่ยคริสเตียนพูลิซิชขึ้นมาเป็นปีกขวาทั้ง WhoScored ทั้งตรีบูน่าเลยถูกไหมครับ แต่โหไอ้นัดที่แล้วอ่ะที่ติโมแวร์เนอร์ใช้ความเร็วกระชากไปและส่งให้พูลิซิชยิงจากฝั่งขวา มันก็อดคิดไม่ได้นะครับว่า อยากลองเห็นแวร์เนอร์เป็นหน้าขวาอยู่เหมือนกันนะ ไม่รู้มีใครคิดตรงกันหรือเปล่าแต่ผมแอบรู้สึกเหมือนกันว่า อยากเห็นติโมแวร์เนอร์ไปลองยืนเป็นหน้าขวาบ้างนะครับไม่รู้ว่าแลมพาร์ดจะคิดยังไง ก็เดี๋ยวมารอดูกันคืนนี้นะครับ ดูฟันธงกันหน่อยดีกว่านะครับ ฟันธงจากหลายๆสื่อที่ผมเอามาให้ เริ่มจาก บี บี ซี นะครับ บี บี ซี โดยมาร์ค ลอเรนสันนะครับเขาบอกว่ามันจะมีเครื่องหมายคำถามมากมายเต็มไปหมดสำหรับเกมรับของเอเวอร์ตัน ตอนนี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีเท่าไหร่ ที่จะต้องมาเจอกับเชลซีที่กำลังเล่นได้ดีมาก เชลซียิงกระจุยแล้วก็ไม่แพ้ใครมา สิบเจ็ด เกมแล้วนะครับ ผมคิดว่าทีมของแลมพาร์ดน่าจะบุกมาเอาชนะได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ มาร์ค ลอเรนสันเชื่อว่าเชลซีจะบุกมาชนะได้ ตอนนี้เชลซีอยู่อันดับสามนะครับ มี ยี่สิบสอง แต้ม เอเวอร์ตันอยู่อันดับ เก้า มี สิบเจ็ด แต้มนะครับ เรียกว่าพักหลังฟอร์มตกจริงๆนะครับ แต่ว่าช่วงต้นซีซั่นเนี่ยเคยเล่นดีจนแบบคนมองว่าเฮ้ยลุ้นแชมป์หรือเปล่าลุ้น top four หรือเปล่า แต่ตอนนี้พักหลังเริ่มฟอร์มตกเพราะว่า ตัวผู้เล่นตัวหลักมีเจ็บไป ฟอร์มการเล่นก็เลยหลุดไปเหมือนกันนะครับ แต่มันก็มีคนเห็นต่างครับ ทางกูรูของ Sky Sports ครับ โดยชื่อโจนสโนนะครับ ย้ำว่าโจนสโนนะครับ ไม่ใช่จอห์นสโนใน Game of Thrones นะฮะ โจนสโนเขาบอกว่าเอเวอร์ตันตอนนี้อาจจะไม่ได้น่ากลัวเหมือนต้นซีซั่น แต่พวกเขาก็มีริชาร์ดิซอนเป็นแนวรุก ซึ่งตอนแปดนัดแรกที่ริชาร์ดิซอนลงเล่นเนี่ย เอเวอร์ตันทำประตูเฉลี่ยนัดละ สองจุดสาม ลูก อันตรายมาก แล้วริชาร์ดิซอนเล่นเป็นปีกซ้ายที่มุทะลุมาก ซึ่งเมื่อรวมกับการประสานงานกับโดมินิกคาเวิร์ตเลวินแล้วเนี่ย ต่อให้เชลซีฟอร์มดี คิดว่าเอเวอร์ตันก็ไม่น่าแพ้ โจนสโนบอกว่าเกมนี้มีโอกาสแบ่งแต้มเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง นะครับ ก็ บี บี ซี ให้เชลซีชนะ ส่วน Sky Sport ให้เสมอ ก็ถือว่าเป็นความเห็นที่แตกต่างกัน ส่วนในความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ เกี่ยวกับเกมนี้ ผมต้องบอกก่อนเลยครับว่าต่อให้เอเวอร์ตันไม่มีฮาเมส ผมว่าก็ยังยากอยู่ดีสำหรับเชลซีนะครับ เพราะเชลซีก็ไม่มีฮาคิมซีเยคแล้วก็ไม่มีคอลัมฮัสซันโอดอย ถูกไหมครับ ในแง่ของความยากมันยากอยู่แล้ว คือถ้าเอเวอร์ตันไม่มีฮาเมสและเชลซีมีฮาคิมซีเยคผมจะรู้สึกว่าเชลซีเป็นต่อเยอะมากเหมือนกัน แต่พอเชลซีก็ไม่มีฮาคิมซีเยคเนี่ยผมว่า มันจะมีปัญหาในเรื่องของการสร้างโอกาส chance create พวกนี้มันจะหายไปพอสมควรนะครับ เป็นเกมที่ยากและเจอกับเอเวอร์ตันที่บ้านของเขามันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว ภาพรวมถึงแม้เอเวอร์ตันจะฟอร์มตก แต่ว่าพวกตัวอย่างโดมินิกคาเวิร์ตเลวิน ริชาร์ลิซอนกลับมา พวกดูกูเร่พวกอันลันพวกนี้ก็ยังเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมาเจอกับเชลซีผมว่าเหนื่อยครับวันนี้ครับผมว่าเหนื่อยผมคิดว่ามีโอกาสชนะได้นะ แต่ถ้าชนะเนี่ยผมว่าไม่ขาดว่ะผมว่าแบบเฉือนแล้วมีโอกาสที่เชลซีจะเสียประตูด้วยต่อให้พักหลังเกมรับเชลซีดีขึ้นเยอะก็ตามเพราะฉะนั้นผมคิดว่า จะเป็นเกมที่สูสีมากสูสีมากแต่ผลสกอร์อาจจะวัดกันที่ set play เอ่ยวัดกันที่ความเฉียบขาดของชิรูของติโมแวร์เนอร์พวกนี้เอ่ยซึ่งแวร์เนอร์พักหลังเล่นดีแต่ไม่ค่อยคมวันนี้เขาต้องคืนฟอร์มแล้วนะครับติโมแวร์เนอร์นะครับต้องพยายามกลับมาเล่นให้ดีให้ได้ถ้าเชลซีหวังเอาชนะซึ่งผมว่าสูสีแต่ท้ายที่สุดเชลซียังคมกว่าเล็กน้อยอะให้เฉือนแล้วกันเฉือนแบบเสียประตูลูกนึงนะครับผมว่าเชลซีมีโอกาสชนะเอเวอร์ตันสองประตูต่อหนึ่งนะครับนี่ความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทนะครับเดี๋ยวมารอดูกันได้ตีสามเตะโคตรดึกนะครับภาวนาให้ปีเตอร์โบ๊ทต้อนรับวันเกิดอายุ ยี่สิบเก้า ปีด้วยสามแต้มที่เถอะ ผมจำได้นะครับว่าตอนตอนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับมีเชลซีเจอกับแมนซิตี้และเชลซีชนะแมนซิตี้ได้รับวันเกิดผมผมแบบโคตรดีใจเลยคือแบบเตะคืนแบบดึกอย่างนี้เหมือนกันแบบผมฟินมากผมดีใจมากภาวนาให้คืนนี้ชนะรับวันเกิดปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับ แล้วก็จากเรื่องปรีวิวนะครับไปดูกันที่ข่าวซื้อขายกันหน่อยดีกว่านะครับเป็นการสรุปมาให้จากนิซ่าคินเซล่านะครับนักข่าวสายเชลซีจากเว็บไซต์ โก ดอท คอม ถามว่าน่าเชื่อถือไหมก็เป็นคนที่ฟังได้นะครับนิซ่าคินเซล่าอาจจะไม่ถึงขั้น tier หนึ่งแบบไซมอนจอห์นสันแบบแมตต์ลอแต่ผมว่าเป็น tier สองที่พอฟังได้นะครับซึ่งเขาสรุปตลาดซื้อขายเชลซีล่าสุดมาให้ดังนี้ครับเขาบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเหมือนจะถอนตัวจากการพยายามคว้าคาลัมฮัสซันโอดอยในเดือนมกราคมเพราะดูแล้วเชลซีก็ไม่น่าปล่อยและตอนนี้ปีกของบาเยิร์นก็ไม่ได้ขาด บาเยิร์นมีปีกครบอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมกราคมบาเยิร์นไม่น่าจะมาล่าโอดอยแต่ในระยะยาวโอดอยยังเป็นเป้าหมายของบาเยิร์นมิวนิกเหมือนเดิมถ้าเกิดในอนาคตพวกเขาปล่อยปีกออกไปที่ยืมตัวมาไม่เซ็นถาวรก็มีโอกาสกลับมาล่าโอดอยอีกครั้งในอนาคตเหมือนกัน แล้วก็เชลซียังคงติดตามความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวเดคเคนไรส์นะครับโอ้โหได้รับคำชมจากเกมเมื่อคืนมากว่าเล่นดีสุดๆนะครับเดคเคนไรส์เนี่ยเป็นนักเตะที่เรียกว่ามูลค่าแพงสุดของเวสต์แฮมตอนนี้เลยก็ว่าได้แต่ทางเวสต์แฮมจะไม่ปล่อยออกไปง่ายๆแม้เชลซีจะยังคงติดตามความเป็นไปได้อยู่ก็ตามเขาไม่ได้ใช้คำว่าจะยื่นข้อเสนอแน่ๆนะ แต่เขาใช้คำว่ากำลังจับตาสถานการณ์ว่าเวสต์แฮมมีโอกาสปล่อยตัวหรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่องของดีลดาวิดอาราบาเนี่ยเขาบอกว่าเชลซีสนใจจริงๆแล้วก็จะคุยได้วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปคือคุยตามกฎบอสแมนนะครับก็คือเซ็นฟรีล่วงหน้านะครับในช่วงซัมเมอร์ซึ่งต้องแย่งกันหลายทีม แต่นิซ่าคินเซล่าครับเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามก่อนที่หวังจะไปเซ็นตัวเป้งๆเนี่ยอาราบาที่ค่าเหนื่อยแพงๆเดคเคนไรส์ที่ค่าตัวแพงๆเนี่ยเชลซีต้องขายออกไปบ้างซึ่งเชลซีจริงๆแล้วอ่ะก็อยากขายเกป้าอารีซาบาลากาครับแต่ว่า มันขายยากมากจริงๆครับ ขายไม่ออกครับ เพราะว่าเชลซีก็ไม่ได้ตั้งค่าตัวถูกๆไง หรือถ้าเกิดปล่อยยืมตัวมันก็แค่ลดค่าเหนื่อย แต่มันไม่ได้เป็นการช่วยโปะตัวเลขใน Financial Fair Play ได้ แต่กรณีของเกป้าแม้จะยาก แต่กรณีของอลอนโซเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะปล่อยได้ไม่ยาก เพราะว่าอินเตอร์มิลานกำลังให้ความสนใจ เอเมอร์สันก็มีข่าวว่าหลายทีมให้ความสนใจ ชิรูก็มีข่าว แต่ว่าชิรูเนี่ยถ้าเกิดได้เล่นแบบนี้ต่อไปก็อาจจะอยู่กับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์เลยก็ได้ ในขณะที่เจ้าหนูบิลลี่กิลมอร์เขาก็บอกว่าอยากมีหลายทีมอยากยืมตัวจากข่าวที่บอกไปก็คือมี Glasgow Rangers ของสตีเวนเจอราร์ดนะครับสนใจยืมตัวมีการติดต่อมาหาแลมพาร์ดสายตรงเลยด้วย แต่เหมือนกับว่าแฟรงค์แลมพาร์ดไม่อยากเสียบิลลี่กิลมอร์ไปกลางซีซั่นครับอยากจะเก็บเอาไว้ใช้อย่างน้อยๆก็จบฤดูกาลไม่อย่างนั้นกองกลางเชลซีจะแหว่งเลยนะครับนี่คือข่าวซื้อขายล่าสุดของเชลซีซึ่งผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับนิซ่าคินเซล่านะครับว่าถ้าจะหวังเดแคนไรซ์ในมกราคมมันต้องขายเงินก้อนโตดอนครับ อาจจะเป็นพวกเซนเตอร์สักคนแบ็กซ้ายสักคนไหมเอาแบ็กซ้ายให้ได้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านเซนเตอร์สัก ยี่สิบ ล้านขึ้นไปอ่ะถ้าเกิดมันได้เซตประมาณนี้มันก็มีโอกาสซื้อเดแคนไรซ์ได้แต่ถ้าเกิดมกราคมเต็มที่ได้แค่ปล่อยยืมตัวผมว่ายากผมว่ายากผมวิเคราะห์ให้ฟังไปเมื่อวานแล้วนะครับว่าเงินเรามีแต่ Financial Fair Play เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเราไม่ผิดกฎแบบเฉียดฉิวแต่ถ้าเกิดซื้อเพิ่มแล้วไม่ขายใครไปเนี่ยอันนี้มีโอกาสผิดแบบเต็มๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าซัมเมอร์มีโอกาสสูงกว่าแต่มกราคมก็แอบลุ้นเล็กๆสำหรับเดแคนไรซ์นะครับนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากให้ในวันนี้ก่อนจากไปนะครับฝากสปอนเซอร์ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับยาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับสรรพคุณตามนี้เลยสั่งซื้อได้ที่ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่า Facebook Fanpage ก็ได้เช่นเดียวกับยาธาตุจอมทองนะครับเจ้าของเดียวกันกับกระเบนเหน็บเลยครับทักไปบอกเลยว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะครับรวมไปถึงฝากแฟนเชลซีจริงๆนะครับไปติดตามผลงานของผมกับ Official Chelsea ตอนล่าสุดนะครับที่วิเคราะห์ความเก่งของชิรูว่าทำไมถึงโชว์ฟอร์มดีไปดูกันเยอะๆถ้ายอดวิวดีๆ Official Chelsea จะได้ต่อสัญญากับผมแบบยาวๆนะครับรวมไปถึงช่องทางส่วนตัวของน้องเอิญกันด้วยนะครับไปติดตามกันได้นะครับเอิญรพีรักษ์เดี๋ยวน้องเอิญจะเปิดเพจใหม่เกี่ยวกับเชลซีในเร็วๆนี้รอติดตามกันได้นะครับช่วงนี้ผมปีเตอร์โบ๊ทต้องขอตัวลาไปก่อนสาธุย้ำอีกทีขอให้คืนนี้เก็บสามแต้มฉลองวันเกิด ยี่สิบเก้า ปีให้กับปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันได้คืนนี้แล้วก็ไลฟ์หลังจบเกมนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย